สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะนะคะ ที่ติดตามฟ้าอยู่เนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ฟ้าสิมาเว้าเรื่องประเด็นนะคะ ฟ้า คือกะหวังว่าพี่น้องสุผู้สุคนน่าสิเห็นแน่แล้วนะคะ เรื่องประเด็นว่าอะไรจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าบอสต้านะคะ เพิ่นทักมาหาฟ้า ฟ้าก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะนะคะ ทำคลิปแบบว่าอัปเดตให้ FC นะคะ ก็คือบอสเพิ่นทักมาหาฟ้านะคะ ว่าสนใจอยากมาอยู่เพชรลำเพลินไหม ฟ้าสิเว้าแบบย่อๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ฟ้าก็ได้ทำไปแล้วนะคะ สนใจมาอยู่เพชรลำเพลินไหม ฟ้าก็ถามว่าไปอยู่ยังไงเหรอคะบอส เขาบอกว่าไปเป็นแอดมิน แล้วทีนี้คือฟ้าก็บอกว่าที่จริงอ่ะหนูชอบนะ แต่ว่าหนูอ่ะ หนูบ่เคยเฮ็ดงานเกี่ยวกับแบบนี้มาก่อน หนูย้านว่าหนูเฮ็ดได้บ่ดีพอ แล้วกลัวว่าถ้าสมมุติว่าฟ้าเฮ็ดได้บ่ดีพอนี่ กลัวทัวร์ลงนะคะ ผ่านไป แล้วทีนี้ก็คือบอสเพิ่นก็ว่าว่าบ่เป็นหยัง สามารถฝึกกันได้นะคะ ก็คือฟ้าก็เลยตอบเพิ่นไปว่า อ๋อ ฟ้าว่าหยังแน่เกาะ เพิ่นก็บอกว่าสามารถฝึกกันได้นะคะ แล้วทีนี้ก็คือฟ้ากะบอกเพิ่นไปว่า ฟ้าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าสมมุติไปจริงอ่ะ บอสเพิ่นก็บอกว่ามีคอนเทนต์แค่ว่าคิดคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์ ตัดต่อคลิป แล้วก็อัพลง YouTube อัพลงช่อง แล้วก็มีแค่ว่าไลฟ์สดขายบัตร แล้วก็เอาไลฟ์สดอัปเดตหน้างานหรืออะไรต่างๆ ให้ FC ได้เบิ่งนะคะ แล้วทีนี้คือพอคุยกันเสร็จแล้วฟ้าก็บอกบอสว่า โอเคค่ะบอส เดี๋ยวหลังเมษาหนูให้คำตอบนะคะ ว่าหนูจะไปหรือจั่งใด เพราะว่าตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่เนาะพี่น้อง แล้วก็ซึ่งหลังจากนั้นก็จบกัน แล้วมาทีเนี้ยฟ้ามาไลฟ์สด ไลฟ์สด แล้วก็ทำคลิปว่าบอสทักมาอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะ เพราะว่ามันก็มีคนแบบว่าสนับสนุนให้ไปก็เยอะเนาะ อันนี้ฟ้าก็เลยเฮ็ดคลิปให้ FC ฟ้านี่ได้รับรู้อัปเดตข่าวนะคะ แล้วมันบังเอิญมีคนที่เขาไม่หวังดี หรือคนที่เขาไม่สนับสนุน หรือคนที่เขาบ่มักบ่ชอบ หรือว่าอคติฟ้าหรืออะไรยังไงเนาะพี่น้องนะคะ เขาก็ไปตีข่าว ไปไลฟ์สดด่า หรือว่าไปพูดใส่ความเท็จฟ้า อีกช่องหนึ่งคือด่า อีกช่องหนึ่งคือใส่ความเท็จว่า อย่าเอามันมาเลย ถ้าสมมุติว่าเอามันมาเนี่ย FC เพชรลำเพลินกลุ่มแรกๆ กลุ่มเก่าๆ เนี่ย เขาจะเลิกสนับสนุน เขาจะเลิก support ทางด้านการเงินซื้อบัตรหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะถอนตัวหมดเลย ถ้าสมมุติว่าเอาฟ้าไปนี่ ไอยูทูบเบอร์คนนั้นน่ะเขาจะถอนตัว เขาจะไม่สนับสนุนละ เขาจะไม่ประชาสัมพันธ์ให้ละ แล้วเขาบอกว่าถ้าเขาถอนตัว พวกพี่ๆของเขาที่อยู่ต่างประเทศก็จะถอนตัวด้วย แล้วคิดดูว่าสมมติว่าเอาฟ้าไปเนี่ยมันจะคุ้มไหม เจ้าต้องถาม FC รุ่นบุกเบิกรุ่นเก่าๆเนี่ยนะบ่แม่นว่าจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่ปรึกษา FC โดยที่ไม่ถาม FC เขาพูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ใส่ความฟ้าว่าใส่ความเท็จฟ้าว่า เนี่ยเอามันมาเนี่ย มันจะมาล้วงเอาข้อมูลความลับของวงเพชรลำเพลิน มันจะเพราะว่าถ้าสมมติว่าฟ้าไปเป็นแอดมินเนี่ย หนึ่งคือฟ้าต้องรู้อะไรเกี่ยวกับวงที่มันเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าคนข้างนอก แล้วเขาบอกว่าถ้าฟ้ารู้ปุ๊บ ฟ้าจะเอาความลับของทางวงอะไปขายให้อะไรวะ ไปเขาเอ่นว่าอีหยังก่อนพี่น้อง ไปขายให้คู่กรณีหรือว่าอีหยังน่ะนั่นน่ะ นะคะ แล้วก็คือฟ้าจะเอาความลับไปเปิดโปง จะมาเหมือนฟ้าเข้าไป สมมติฟ้าไปเนี่ยเขาน่ะพูดนะเขาอียูทูบเบอร์ชายคนนั้นนะเขาว่าย่านฟ้านี่เป็นเหมือนคนก่อนสิโตนห่าน หรือว่าบ่หวังดีกับทางวงบ่หวังดีกับทางวงแล้วก็มีอคติ สมมติฟ้าเข้าไปเนี่ย ฟ้าไม่หวังดีกับทางวงแน่นอนอะไรนู่นนี่นั่นนั่งก็ใส่ความมาบาบาบาหวังว่าพี่น้องไปได้สิได้เบิ่งคลิปเขาไลฟ์สดอยู่นะคะ พี่น้องมันบ่แม่นแค่ว่าแค่ที่ฟ้าพูดไป ฟ้าพูดไปเนี่ยยังบ่ได้ครึ่งหนึ่งของที่มันเว้าเลยนะคะ คือฟ้าบ่เข้าใจว่า แล้วเขาก็บอกว่าการจะเป็นยูทูบเบอร์เอ้ยการจะเป็นแอดมินนี่มันไม่ใช่ว่าเก่งแค่พูดนะ เขาบอกเงี้ย คือฟ้าก็อยากจะบอกว่าแอดมินมันจะทำหน้าที่อะไรอย่างอื่นบ้าง เขาบอกว่าเก็บความลับไม่ได้ ถ้าไม่งั้นถ้าฟ้ารู้ความลับก็จะเอาความลับไปเปิดโปง ความลับอะไรจะขนาดนั้นทุกคน คือแบบพูดเหมือนฉากในละครน่ะ ฉากเหมือนกอบกู้ชาติน่ะ ฝากไอฉากเหมือนสืบความลับในละครน่ะแหมเห็นภาพเลยน่ะแหมคือแบบสมมติฟ้าได้ไปจริงๆไปเป็นแอดมิน มึงเอาสมองส่วนไหนคิดนะคะ แล้วก็ใส่ความฟ้าต่างๆ นานาพูดไปในทางที่เสียหายเพื่อที่จะอยากให้ FC อีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีความคิดอคติกับคนฝั่งซ้ายอยู่แล้ว เพื่อที่จะอยากให้มีอคติเพิ่ม แล้วก็เพื่อที่ว่าอยากให้ FC กลุ่มนั้นที่มีอคติไปกดดันทางวง แล้วฟ้าก็เชื่อว่า เขาไม่หวังดี เขามีความเขาคิดจะทำอะไรอยู่ คือเขาสกัดดาวรุ่งหนูตั้งแต่มีข่าวลือออกมาแล้ว หนูก็บอกว่าหนูยังไม่ได้ไป แค่บอสทักมาแล้วหนูก็ยังไม่ได้ให้คำตอบ หนูก็บอกอยู่ หนูไม่ได้บอกว่าหนูจะไปวันไหนเมื่อไหร่ตกลงจ้างงานกันแล้วยัง ก็ยังบ่ทันได้คุยแล้วเรื่องที่ ยูทูบเบอร์เอาไปพูดนะว่า เนี่ยน้องฟ้านี่หมายถึงฟ้าเนี่ยเรียกเงินเดือน30,000พ่อเลยไม่เอา พ่อเลยไม่จ้าง ไหนคะ ถ้ามีหลักฐานเอาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆ ให้คนอื่นเสียหาย ฟ้าคุยกับบอสตาแค่นั้นก็คือแค่นั้น เพราะว่าฟ้ายังบ่ได้ตกลงว่าสิไป บ่มีคำว่า30,000คือบ่มี อย่าพูดลอยๆ อย่าคิดว่ามีปากแล้วจะพูดลอยๆ ไงก็ได้ ปากอะเก็บเอาไว้พูดในสิ่งที่มันมีสาระหรือว่ามีประโยชน์ หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ ต่อปากต่อตัวของตัวเองหน่อย อย่ามาผีเจาะปากมาเว้าให้คนอื่นด่าคักหลายนะคะ แล้วเรื่องที่แบบว่า อันที่ว่าบอสต้าทักมา บอสต้าทักมาจริง ๆ แต่เรายังไม่ได้ตกลงว่าจะจ้างงานกันหรืออะไรยังไง แค่ถามไถ่หรือว่าไปไหมอะไรยังไง ฟ้าก็ยังบ่ทันได้ตกลงเพิ่นว่าไปนะคะ แล้วเรื่องที่คุณไปบอกว่าฟ้าเนี่ยไม่ได้มีความจริงใจ ไม่ได้มีความรักวง หรือไม่ได้ทำผลประโยชน์อะไรให้วง ถ้าสมมุติฟ้าไปเนี่ย ฟ้าจะไปล้มวง หรือว่าจะไปอะไร หลายๆ อย่างอ่ะพี่น้อง ฟ้าเว้ามาส่ำนี้นะ อันนี้พี่น้องต้องไปเบิ่งสิ่งที่เขาเว้านะคะ คือฟ้าบ่เข้าใจว่าเป็นผู้ใหญ่นี่ต้องคิดแบบนี้เหรอ ถ้าคุณรักวงจริงๆอ่ะ คุณน่าจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะอะลุ่มอล่วยให้วง เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้วงน่ะได้รับผลกระทบ ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะไม่ให้วงเนี่ยเจอปัญหาเจอเรื่องดราม่า เนี่ยเห็นไหม สรุปพวกคุณสร้างดราม่าขึ้นมาแล้วทางวงก็ต้องมาแก้ดราม่าที่พวกคุณสร้างขึ้นมา สรุปใครจริงใจกับวง สรุปผู้ใดฮักวงอีหลีที่แน่นอนแน่ เนี่ยฟ้าน่ะเข้าใจนะว่าพวกคุณพวก FC ทั้งหลายเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์ต่อวง เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ มีสิทธิต่อวงมาก เพราะว่าพวกคุณสนับสนุนทางด้านการเงินทางวงนี่เข้าใจนะ ฟ้าเข้าใจนะ แต่ไม่ใช่ว่าพอคุณมาสนับสนุนเขาแล้วเขาจะทำนู่นก็ไม่ได้ จะทำนี่ก็ไม่ได้ จะนั่นก็ไม่ได้ แล้วก็ออกความเห็นแทนทั้งหมด คิดแต่ว่าตัวเองช่วยสนับสนุน แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ย กูไม่ชอบคนนี้ กูไม่เอาคนนี้ สรุปแล้ววงทำอะไรเองได้บ้างเนี่ย ถามว่าพ่อทำได้ไหม พ่อก็ทำได้นั่นแหละ แต่อย่าลืมนะว่าพ่อเขาก็ต้องมีความเกรงใจ FC อยู่ เพราะว่าพวกคุณก็สนับสนุนวง ก็เข้าใจ เข้าใจพ่อด้วย เข้าใจเหมือนกัน แต่ในความรู้สึกของฟ้านะ ถ้าคุณรักวงจริงอะ คุณจะมาอคติแบบนี้ไม่ได้ ถามว่าฟ้าอยากไปขนาดนั้น ฟ้าไม่ได้อยากไปขนาดนั้น ฟ้าก็มีงานมีการทำ ทุกวันนี้เงินเดือนฟ้าก็พอกินพอใช้อยู่ พอเลี้ยงเจ้าของได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฟ้าอยากไปมากขนาดนั้นนะ ฟ้าฮ้องของาน ขอการ ขอ เพื่อที่จะอยากได้มีโอกาสได้ไปยืนจุดนั้นนะ ฟ้าอาจจะติดต่อพ่อไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟ้าไปก็ได้ แล้วก็อย่าลืมนะว่าช่วงนั้นคุณก็แบบสนับสนุนซัพพอร์ตจังเลย น้องฟ้าอยากได้น้องฟ้าไป แล้วก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ไปด่าฟ้า ด่าว่าอีนู่นอีนี่ ด่าแบบว่าไอ้สัตว์นรกเปรตสัมภเวสีหรืออะไรต่างๆ นานา ฟ้าบอกเลยนะคะ อันนี้ฟ้าไม่ได้ด่าคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าด่าข่อยมาคือข่อยบ่รับนะคะ ก็มันก็จะคืนกลับไปหาตัวเจ้านะคะ คือฟ้าบ่อยากเว้าอิหยังหลายนะคะ ย้านมันกระทบกับวง ก็คิดอยู่ว่าใส่คำนี้ไป เว้าคำนี้ออกไป มันจะกระทบทางวงบ่ เพราะว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟ้าเว้ามันละเอียดอ่อน และอีพวกที่จะจับผิด พวกที่จะทำประเด็น มันก็จ้องทุกคำพูดทุกการกระทำ แล้วก็เข้าใจนะว่าคุณอยากได้ประเด็น เข้าใจนะว่าคุณอยากได้คอนเทนต์ คุณทำคอนเทนต์ เข้าใจ และก็เข้าใจมาตลอดด้วย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าเฮ็ดมา ผลสุดท้ายสรุปก็คือคุณต้องการคอนเทนต์อยู่ดี อย่ามาเว้าเลยนะคะว่าบ่ได้ต้องการหยังแล้วก็บ่ได้หยัง คือคุณก็ได้คอนเทนต์ไง ได้คอนเทนต์นะคะ แล้วก็ถ้ามีใครข้องใจอะไรหรือว่าอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะ ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาตอบให้ บ่ว่าจะเป็นแบบว่าให้กำลังใจหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งอะ ที่คุณมีความคิดอีกความคิดหนึ่งที่เป็นของคุณน่ะ ฟ้าเชื่อว่าแต่ละคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ทุกคนคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อ่ะ คอมเมนต์มาได้ ฟ้าเปิดสิทธิ์ให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็น แล้วฟ้าจะตอบนะคะทุกคน ฟ้าเข้าใจทุกคนนะ เข้าใจด้วย และฟ้าก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วฟ้าต้องมาโดน ต้องมาถูกทัวร์ลง แล้วคุณมาด่าฟ้าฟรีๆ นี่เพราะอะไร ยังไง ขนาดยังบ่ทันได้ไปยังแบบเป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนี้เลยอะ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยไหมอะ ที่มีแต่ความคิดอคติลบๆ ที่มีแต่ความคิดแบบไม่ยอมคนอื่นอะ บางเรื่องบางอย่างยอมได้ ก็ยอมนะคะ หรือว่าบางเรื่องที่แบบควรจะปล่อย มันแบบเกินภาระหน้าที่เกินไปก็เบาๆ ลงก็ได้นะคะ เป็นห่วง เดี๋ยวความดันจะขึ้นนะคะ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะคะ แม้ว่าจะมีความคิดอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปฟ้านะคะ ฟ้าเปิดเสรีให้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ช่องอื่นๆ ต่างๆ นานา มาคอมเมนต์ที่ช่องฟ้าได้นะคะ ทุกคนค่ะ ฟ้าจะรับฟังและฟ้าก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ด่าได้นะ ไม่ได้อะไร แต่อย่าเกินกว่าเหตุนะคะ ถามว่าเกินกว่าเหตุ พอพวกฟ้าด่ากลับปุ๊บ จะกลายเป็นว่าเด็กเนรคุณ เด็กไม่มีกาลเทศะอีกแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณก็พูดให้เขาเกินกว่าเหตุ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีใครที่จะออกมาสวนกลับนะคะ อย่าคิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะพูดยังไง จะใช้คำทุเรศ จะใช้คำที่แบบว่าอุบาทว์ จะใช้คำที่รุนแรง ใช้คำที่ไม่สุภาพยังไงก็ได้ แต่พอเด็กพูดกลับกลายเป็นเด็กไม่น่ารัก ไม่เอานะคะ เป็นผู้ใหญ่อย่ามีความคิดแบบนี้นะคะ ผู้ใหญ่ที่เด็กเคารพคือผู้ใหญ่ที่ <coughs> มีความคิดดี มีความคิดที่ไม่อคตินะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ่ว่าจะกำลังใจทั้งด้านดีและด้านลบกะแล้วแต่ กะขอบคุณหลายๆ นะคะ บ๊ายบายค่ะ